สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีก
นะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox
อีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้นะคะ
เราก็อยู่ใน map Obby กันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่า
ดูสิคะน้อง
อุ้มมี่ Grimace Shake ค่ะ
อุ้ยทำไม Grimace Shake แต่งตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้วคะเนี่ย
น่ารักที่ไหนน้องอุ้มมี่ตอนนี้ Grimace Shake กลายเป็นผีแล้วนะคะเนี่ย
อือฮะ
อุ้ย ตอนนี้เรามาอยู่ข้างใน
แล้วเหรอคะเนี่ย
เหมือนว่าจะโดน Grimace Shake จับตัวนะคะ ทุกคนดูทรง
อุ้ยอุ้มมี่
สามารถเห็นตัว
ของตัวเองได้เราจะเห็นแค่ตัวเพื่อนแบบนี้ค่ะ
ใช่อ่ะ เล่นยากขึ้น10%เลยนะเนี่ย
เรียกได้ว่าเนียนสุดๆเลยนะคะเนี่ย
ว้าย เฮ้ย นี่ไง Grimace Shake นี่มันเป็นรูปอะไรนะเนี่ย
โอ้โห โอ้ย
แล้ว
ทำแบบนี้พี่เดินไม่ชินเลยอะ
ไม่ชอบเหมือนกันอ่ะ เนี่ย
เออ เฮ้ยดูสิ Grimace Shake เดินมาตรงประตูฝั่งนี้ด้วยอะ เดี๋ยวขอ
ไปก่อนอีกแล้ว
เขา
ไปข้างในนี้ก่อน
ไม่เห็นพวกเนี่ยจริงตอนเนี้ย
อุ้มมี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
หนูอยู่ตรงเนี้ยมันมีเนี่ย
อุ้ยอุ้มไปก่อนพี่แล้วนะเนี่ย
เอ้ยเปิด
มาแล้วเป็นไงน้องอุ้ม
เจออะไรหรือเปล่า
เจออะไรเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
ฟักทองหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไงแม่มดนั่นนั้นเหรอ
อ๋อ กลายเป็นฟักทองแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
วันนี้จำได้ไหมครั้งนั้นเราหนีจากแม่มดพอรอดได้ก็โดน Grimace Shake จับตัวอีกโอ้ยชีวิต
หรอ เออว่ะ
ลำทดมากเลย
ก็ช่วงนี้ฮาโลวีนอะเนาะ เราก็เลยเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้บ้าง
บ้านบางบ้านก็เป็นผีสาตัวจริงๆก็ได้นะ
กดสวิตช์
ทีนี้พี่เข็ดยังไม่อยากไปหาใครอีกพอไม่โดนใครอะไปบ้านใครทีนี้ก็โดนเขาจับตัวเองนี่เนี่ยอุ้ยลานทดจริงๆเลยพี่ฉัน ไม่โดนใครจับตัว ก็ไปหาบ้านเขาเองโอ้ พี่นี่นะ
อ๋อน้องอุ้มมี่อยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะรอกระโดด
ก็กระโดด
กระโดด
กระโดดขยับมาอีกกระโดดอุ้ย
มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะคุณแม่
อือหือ
มันฮาโลวีนที่โรงเรียนน้องอุ้มอะนะแต่ว่าก่อนที่จะไปงานฮาโลวีนอะหนีออกจากที่นี่ได้ก่อนเถอะ
วุบพี่ลงมาข้างล่างแล้ว
อุ้ยต้องหนีไอ้ Grimace Shake อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหดูสิมีทั้งนี่มีทั้งน้ำแล้วก็มี อะไรเยอะแยะเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่พี่ต้องหนี Grimace Shake เราอ่ะไม่ work เนี่ยไม่โอเคอ่ะ
Grimace Shake
ต้องถึงบันไดมันจะตามมาอยู่ไหมอะ
<laughs> ไม่แน่ใจอะ เอ้า ไม่ตามนะ ถึงบันไดก็ไม่มีแล้ว
โอ้โห โอ้ยวันนี้ซื้อนะ
ซื้อทำไมเราเก่งอยู่แล้วเราไม่ต้องซื้อ
เร็วความจริงแล้วมันมี Robux เอ๊ะ โอ้โหเขาเหมือนเรารู้เหมือนเขารู้ว่าเราจะกระโดดเขาก็เลยสะพานอีกทางนึงให้เราอะ
อ๋อ
เหมือนรู้เลย
เราต้องมากดปุ่มก่อนอีกแล้ว ลืม กดปุ่มก่อนเริ่มไหมเริ่มกระโดดขึ้นไปไหม
อยู่โดนเห็นพวกนี้โดนไล่เห็นไหม
ใช่พี่ลืมกดปุ่มอ่ะเราต้องกดปุ่มก่อนนะ
เขาเขย่าหัวแบบว่ามันเป็น
มันคล้ายๆกับไอ้นั่นอ่ะตำรวจอ่ะ
อุ้ยซ่อนตัวกลัวกลัวกลัวพวกนี้อยู่ใน Grimace Shake ดูดิ ฉันกลายเป็นส่วนผสมของ Grimace Shake
อุ้มหนูเดินมากดปุ่มก่อนเนี่ยข้างล่างตรงเนี้ยแล้วหนูค่อยกลับเข้าไปตรงนี้ใหม่
กลัว ให้ไม่ท้าว่าตอนนี้หนูอยู่ไหน
ปึ๊บพี่เข้ามาในท่อแล้วอุ้ยผู้หญิงคนนี้กำลังตามมา
อือหือ
มาเร็วมาเร็ว ไป
จะตาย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 
กระโดดชุบโอ้โหลงมาแล้วอุ้มี่อุ้ย
ว้าย อุ้ย
ก็ตกใจหมดแกแต่งตัวอะไรแล้วเนี่ย
เฮ้ยประตูห้องน้ำชายเข้าไปไหมอุ้ยเข้าไปไม่ได้อ่ะมันล็อก
อุ้ยเขาให้เราไปขุดหรือเปล่า
เปล่า
ขุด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 ห้องไหน ห้องนี้ห้องที่สอง
ไปดู มาดูสองห้องนี้ก่อนมาดูสอง
ขุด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 พี่ขุดลงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่เห็นห้องนี้มันมีแม่มดด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอ้ยอุ้มี่ลงมาหรือยัง
ยังเลยหนูกำลังดูตรวจสอบ
ลงมาเร็วลงมาเร็ว พี่ลงมาแล้วนะ
พี่นี่ไม่เจ็บบ้างเหรอลงกี่ทีเหมือนมันลงพื้นแล้วมันล้มเนี่ยโอ๊ยเจ็บ
เออมาเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ๊ยคล้ายๆตลาดตำรวจแล้วนั้นเลยไม่ใช่เหรอพวกนี้คล้ายๆกันเลยเนาะ
เออคล้ายๆกันเลยอ่ะ
อันที่เราไปเอาสัตว์อันนั้นอะ
วิแต่ทำแบบนี้ก็เล่นง่ายเหมือนกันเนี่ย
คล้ายๆกันเลย ยากหนักกว่าเดิมอะ ดูดิมันไม่เป็นตัวเองนะกดกระโดดก็ไม่ได้เนี่ย สอนมันกระโดดดีทีมันก็ไม่เคยได้ให้เลย
กระโดดมาแล้ว
คนละอันกัน
ดูก่อนว่าพี่ได้หรือเปล่า
เขาทางนู้นไม่ใช่เหรอมาทางไหนทางนี้เนี่ยเธอนู้น สู้
เออได้แล้วได้แล้ว
บอกใครว่านี่บอกใครว่าไม่ได้เนอะคนที่จะบอกว่าไม่ได้คือหนู เอ้ากำลังปีนได้แล้วทำไมไม่ต้องตกวะเนี่ย หนูโดนหลอกให้ตกลงมาเคยเป็นไหม เล่นเกมนะคุณชอบ
เคยเคย
ครั้งก่อนครั้งนั้นครั้งนี้แหละพวกนี้หนูรู้ว่าไอ้เขาอันนี้ใช่ไหมหนูก็เลยกระโดดลงมา
อือหือ
สรุปไม่ทำอะไรเลยจ้า เอ้า หนูบอกเลยผู้ที่ปีนได้แล้วอยากกระโดดสองรอบ ดูมันดิมันมาแกงกันอย่างเงี้ย เกลียดมากเลยอะ โอ๊ยหนูมาแล้วนี่อยู่ไหนวะเนี่ย
ดู พี่พยายามหาทางก่อน พี่อยากรู้วิธี เปิดไง
เปิดอะไร
อันนี้แหละสวิตช์หรือเปล่า มันต้องให้เราทำยังไง ต้องให้เรามา เปิดสวิตช์เหรอวะ
ใช่
เปิดสวิตช์ตรงไหนวะ เปิดสวิตช์ตรงไหน
เหมือนว่าทุกคนนะคะบุคลิกของตัวละครนะคะน้องอุ้มก็เป็นคนที่เป็นตัวละครบุคลิกที่หัวร้อนนะคะ ทุกคน ก็คือ แบบเป็นตัวละครที่หัวร้อนสมที่เป็นตัวละครที่ใจเย็นนะ